บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับ พบกับผมทนายมูฮัมหมัดแจ็คถูกเหมาะครับ เวลาเราดูข่าว เรื่องของการลักทรัพย์ เราก็จะ โอเคแหละ แล้วก็ดูว่าเอ้ยไอ้นี่มันผิดไอ้นู่นมันผิด แต่ว่ามันก็จะมีบางเหตุ ที่แบบว่า คือคนจนมาทำผิดข้อหาลักทรัพย์ แบบจนเลยนะ จนเลยนะ โอเคแหละ พื้นฐานก่อน ส่วนตัวผมนะ <coughs> ความจนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ข้ออ้างในการกระทำความผิด ต้องบอกงี้ก่อนนะ ความจนไม่ใช่ข้ออ้างในการกระทำความผิด ถ้าคนจนมากระทำความผิดฐานลักทรัพย์สมมุตินะ ก็ต้องถูกดำเนินคดีไปตามกระบวนการไปตามขั้นตอน แต่ท้ายที่สุดนะครับ จะพิพากษาจะลดโทษจะทำอะไรให้เป็นการบรรเทาโทษเนี่ย มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ท้ายที่สุดแต่ว่าพื้นฐานเลยคือต้องต้องถูกดำเนินคดีก่อนนะครับ ด้วยกับอย่างที่บอกความจนไม่ใช่ไม่ใช่ข้ออ้างในการกระทำความผิด แล้วทีนี้นะครับ กฎหมายเขาก็มีนะ เขาก็มีบอกว่าเนี่ย ถ้าสมมุติว่านะครับ ถ้าการกระทำความผิดเรื่องราวเกี่ยวกับลักทรัพย์เนี่ยเป็นการกระทำโดยความจำใจหรือความยากจนเหลือทนทาน และทรัพย์นั้นเนี่ยมีราคาเล็กน้อยนะครับ ศาลจะลงโทษผู้กระทำความผิดเนี่ยนะครับ น้อยกว่าที่กำหนดก็ได้พูดง่ายๆน้อยกว่าที่กำหนดก็ได้นะครับ เขาบอกว่านะครับแต่นี้มาดูนะครับ ประเด็นของเรื่องนี้ก็คืออย่างนี้ คนจนเนี่ยนะครับ จนขนาดไหน เพราะว่าตัวบทบอกงี้ว่าเป็นการกระทำเป็นการกระทำลักทรัพย์เนี่ยด้วยกับความจำใจหรือเพราะความยากจนเหลือทนทานนะครับ คือพูดง่ายว่ามีความจำเป็นในการดำรงชีพนะครับ อย่างเช่น ทำไปเพราะอดอยาก เจ็บป่วย หรือว่าเลี้ยงดูคนในครอบครัว แบบจนมากจนมากต้องมาขโมยนมผงไปให้ลูกกิน ตัวเองก็ทำงานไม่ไหวเป็นเบาหวานเป็นอะไรก็ว่ากันไป มันจนจริงๆนะ มันยากจนเหลือทนทานจริงๆนะฮะ เอ่อ ท่านอาจารย์จิตติติงสพัฒน์นะครับ เป็นปรมาจารย์นะครับ ทางวิชากฎหมายอาญานะ ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ เวลานักกฎหมายเขาจะอ้างอิงเนี่ย ไม่ว่าคนเรียนกฎหมายระดับปริญญาตรีระดับนิติบัณฑิตเนี่ยนะครับ เขาจะอ้างอิงท่านอาจารย์จิตติติงสพัฒน์นะครับ ได้อธิบายไว้นะครับในหนังสือนะครับว่า อย่างเช่นนะความจำใจเนี่ยนะครับ ความจำใจว่าอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของความยากจนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของเศรษฐีเนี่ยคือจำใจต้องทำไงจำใจต้องทำผิดไง คือตัดความยากจนออกไปก่อน แต่เป็นความจำใจต้องต้องทำผิดเช่นนะครับ <coughs> เศรษฐีมีเงินติดตัวมากมาย แต่หลงเข้าไปในป่า ไม่อาจใช้เงินซื้ออาหารจากชาวป่าได้ จึงจำใจต้องขโมยอาหารเพื่อยังชีพเห็นไหม แล้วก็มีคำว่าอีกอะไรอีกเอ่อ ยากจนอ่ายากจนอะไรยากจนเนี่ยแน่นอนเรารู้อยู่แล้วนะครับยากจนเหลือทนทานคือแน่นอนว่าแบบมันคือมันจนจริงๆอ่ะนะครับ วันหนึ่งทำถ้าจะให้เห็นภาพชัดก็คือแบบบางทีวันหนึ่งไม่มีเงินเลยอ่ะอย่างเงี้ยโอเคก็ยากจนเหลือทนทานนะครับ แล้วก็บอกว่ามันจะต้องประกอบไปด้วยนะครับเรื่องของอ่ะยากจนเหลือทนทานนะครับจำใจที่จะต้องกระทำความผิดและทรัพย์นั้นมีราคาเล็กน้อยนะครับ เอ่อถ้าจะได้รับการยกเว้นโทษนะครับหรือว่าลดโทษนะก็คือจะต้องมี ทรัพย์นั้นมีราคาเล็กน้อยเช่นนะครับ อ่าอย่างเช่นขโมยนมผงสักกระป๋องหนึ่งนะครับนมผงมันเท่าไหร่ล่ะสองสามร้อยได้ไหมก็ถือว่าทรัพย์นั้นมีราคาเล็กน้อยหรือแบบ ยากจนมากนะครับจำใจคือจำใจต้องกระทำความผิดเพราะเหตุแห่งความยากจนนะครับขโมยอะไรอย่างที่บอกขโมยนมผงไปให้ลูกกินขโมยซาลาเปา ขโมยข้าวเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะครับหรือขโมยลูกชิ้นสักถุงหนึ่งนะเอาไปทอดกินนะครับ แล้วก็มันมีฎีกานะแปดห้าสี่ศูนย์ทับสี่สี่นะ เขาอ้างเขาอ้างว่ายากจนเหลือเหลือทนทานนะจำใจต้องต้องกระทำความผิดนะแต่รถจักรยานยนต์ที่ เกิดเหตุเนี่ยเกิดเหตุพิพาทในการลักทรัพย์เนี่ยมีราคาถึง สามหมื่นแปดพัน บาทศาลฎีกาบอกว่าจะมาอ้างความยากจนไม่ได้เพราะว่าถือว่าไม่ครบองค์ประกอบจริงอยู่อาจจะยากจนแต่ทรัพย์สินที่ถูกลักเนี่ยมีราคาสูงนะครับ สามหมื่นแปดพัน บาทเพราะนั้นก็จะมาอ้างไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าเนี่ยนะครับเป็นอีกคำตอบหนึ่งนะครับว่าถ้าสมมุติว่า มันยากจนเหลือทนทานจำใจต้องกระทำความผิดเนี่ยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยนะครับศาลเขาก็มีบทลงโทษนะครับศาลเขาก็มีบทลงโทษเอาไว้ให้นะครับคือศาลเนี่ยกฎหมายเนี่ยก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ละกาไม่ใช่บอกโอ้โหจะต้องเถนตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ต้องปรากฏว่าอย่างที่บอกต้องยากจนต้องจำใจเลยอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ว่าบอกโอ้โหมีประวัติลักทรัพย์มายาวเหยียดไม่คิดจะทำมาหากินไอ้อย่างนั้นก็ไม่ได้นะครับอย่างนั้นก็ต้องก็ต้องดูเป็นรายๆไปนะครับอ่ะวันนี้ก็หมดเวลานะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์